ต่อกันที่เรื่องของเด็กกันบ้างนะครับ โดยสสสออกมาเปิดเผยว่าช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา พบว่าเด็กก่อนวัยเรียนอ้วนเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสามสิบหกนะครับ และก็หวั่นว่าจะเข้าสู่ขั้นวิกฤต ตึงช่องตึงจ้องเร่งใช้สื่อใหม่นะครับในการรณรงค์ครับ แผนงานสื่อศิลปะวัฒนธรรมเสริมสร้างสุขภาพนะครับ ร่วมกันกับสมาคมโฆษณาแห่งประเทศไทย สำนักโภชนาการสมวัย สำนักงานบริการแผนงานอาหารและโภชนาการพร้อมเครือข่ายต่างๆ ร่วมกันจัดโครงการประกวดสื่อโปสเตอร์ สติกเกอร์ และเสื้อยืดครับ ในหัวข้ออย่าปล่อยให้เด็กอ้วนปี สอง เพื่อรณรงค์ป้องกันเด็กอ้วนก่อนจะเพิ่มจำนวนขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยสถิติของกรมอนามัยพบเด็กไทยมีแนวโน้มเข้าสู่สภาวะเด็กอ้วนในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา พบว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ เด็กก่อนวัยเรียนจะกลายเป็นเด็กอ้วนในสัดส่วนที่สูงถึง หนึ่งในห้า ของเด็กในวัยเรียน จะมีสัดส่วนเด็กอ้วนอยู่ที่ หนึ่งในสิบ ซึ่งนับว่าอุบัติการณ์โรคอ้วนเด็กไทยก็เพิ่มขึ้นมากในตอนนี้นะครับ โดยเฉพาะในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาจำนวนเด็กก่อนวัยเรียนอ้วนเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสามสิบหก และเด็กวัยเรียนอ้วนเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสิบห้าจุดห้า และสาเหตุก็ก่อให้เกิดโรคอ้วน คือพฤติกรรมของการบริโภคอาหารที่ไม่มีประโยชน์เช่นน้ำอัดลมครับ อาจารย์สง่า ดามาพงษ์ที่ปรึกษากรมอนามัยและอุปนายกสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยกล่าวว่าถ้าหากปล่อยให้สถานการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นอย่างไม่มีการควบคุม เด็กเหล่านี้จะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่อ้วนถึงร้อยละสามสิบ และจะเติบโตกลายเป็นผู้ใหญ่อ้วนถึงร้อยละแปดสิบ จากนั้นโรคติดต่อเรื้อรังที่เกิดจากความอ้วนก็จะตามมาอีกมากมายครับ โดยเฉพาะโรคเบาหวาน ความดัน หลอดเลือด และโรคหัวใจ สำหรับโครงการนี้จัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สอง โดยคุณสมบัติผู้สมัครนั้นจะต้องเป็นเด็กนักเรียน นิสิตนักศึกษาอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีสามารถเข้าร่วมโครงการทีมละไม่เกิน สาม คนนะครับ ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ไอ จี เอส ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ครับ